ออกมาฟาดแบบเดือดๆโพสต์ต่อโพสต์จากกรณีดราม่าครบรอบ1ปีของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเว้าทุกมุมเว้าทุกฝ่ายว่าสิเป็นแพรวพราวแสงทองน้องเพลงพิมพ์ลดา และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รวมถึงน้ำตาลโตเกียวมิวสิคพี่น้องครับผมคลิปนี้สิเว้าแบบละเอียดสรุปทุกมุมและที่สำคัญสิบ่มีการเข้าข้างผู้ใดเล่าอย่างจริงใจในจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟังอุ้ยคักอยู่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิละเล่นจิละเล่าพี่น้องครับผมต้องขอเว่าถึงประเด็นนี้ครบรอบ1ปีของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กพี่น้องครับผมกับสมาชิกในค่ายศิลปินในค่ายกับพากันจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เนาะเป็นคอนเสิร์ต live stream EP ล่าสุดพี่น้องครับแน่นอนพี่น้องครับนอกจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะครับผมกับมีประเด็นดราม่าต่อมาหลายประเด็นเลยพี่น้องครับผมหนุ่มจิระสิเว้าทุกประเด็นเว้าด้วยความจริงใจบ่เข้าข้างไผผู้ใดผู้ใดเลยพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างนะฮะหลายผู้หลายคนได้เมืองมาจากซื้อนั่นซื้อนี่แล้วได้เมืองมาจากคนนั่นคนนี้แล้วอุ้ยช่องนั่นกันเล่าช่องนี้กันเล่าเอ๊ะเข้าข้างคนนั้นบ่เข้าข้างคนนี้บ่หนุ่มจิระบอกเลยพี่น้องครับว่าต่อจากนี้จะบ่มีการเข้าข้างผู้ใดเว้าจากที่เขาเจ้าเว้าทอนนั่นพี่น้องครับผมเริ่มต้นประเด็นแรกพี่น้องครับผมแน่นอนเนาะหลายผู้หลายคนก็รู้กันดีพี่น้องครับผมว่าสั้นวงสะท้อนหรือว่าสั้นยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยก็อยู่กับแพรวพราวแสงทองตอนนี้ออกเดินสายน้ำกันเป็นคู่จิ้นเป็นคู่ฟินกันนะครับอยู่บ่อยู่พี่น้องครับอีหยังนอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเอาไรอันจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดเหมือนกันเนี่ยไปในงานครบรอบ1ปีของค่ายโตเกียวมิวสิกและมีช็อตเด็ดนั่นก็คือร้องเพลงกอดคนนอกใจพร้อมถ้าเกิดย้อนกลับไปพี่น้องครับไรอันซันฟอร์มเนี่ยเขาเป็นสมาชิกเป็นแบบบอยแบนด์3คนเด้ของค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดจากทางพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะเวิร์กพอยต์พุ่นละเนาะ ไรอันซันฟอร์มเนี่ย RSF เนี่ยพี่น้องครับผมเอ๊ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องการอีหยังหรือเปล่าหรือว่าต้องการเฮ็ดอีหยังหรือเปล่าอันนี้หลายผู้หลายคนก็ดราม่ากันไปแต่ว่าประเด็นนี้อาจจะไม่ได้หนักไม่ได้แน่นเท่าใดพี่น้องครับแต่แน่นอนประเด็นที่หนักและประเด็นที่แน่นและหลายผู้หลายคนพูดถึงก็คือเรื่องของการเล่นละครเวทีพี่น้องครับโดยเอาตัวละครที่มีชื่อว่ามิวสิกบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างบ่ต้องออมความพี่น้องครับนั่นก็คือหมายถึงน้องเพลงนั่นเองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาบอกได้พี่น้องครับว่า1ปีเกิดหยังแน่ก็เลยเอามาเล่า1ปีมันมีหยังเกิดขึ้นบางในค่ายโตเกียวมิวสิกก็สิเป็นค่ายโตเกียวมิวสิกบ่ว่าสิเป็นเรื่องของ ความจริงความเป็นความตายอย่างที่เพิ่นว่าไปพี่น้องครับนี่ยังเห็นเนี่ยที่คลิปที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้เนาะนี่ก็เป็นฉากเปิดถ้าเกิดหลายเผื่อหลายคนจำได้ดีเป็นฉากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดเป็นว่าพี่น้องครับแล้วก็ใส่ชุดดำเว่าถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดอีหยังขึ้นแน่ แล้วก็มี โกกิแล้วก็น้ำตาลเขามาเว้านัวเขามาคุยกันสุดท้ายแล้วสรุปแล้วเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอออกจากมองนี้ไปจากมองนี้เพื่อว่าสิไปเริ่มต้นใหม่และเฮ็ดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหนึ่งในนั้นก็คือ การมาและการไปของน้องเพลงพิมพ์ลดา เจ้าของผลงานเพลงห้อยใจบั้งไฟแสน เอาจังสิพี่น้องครับผมไปเมืองคลิปนี้เริ่มต้นกันก่อน เดี๋ยวห้องกลับมาว่ากันทีละประเด็น ออกมาฟาดกันโพสต์ต่อโพสต์เลยมันเป็นยังไงเมืองไปพร้อมกันพี่น้องครับ
พ่อบิ๊กค่ะ อัน หนูฮักพ่อเด้อค่ะ หนูสิไปนำพ่อ หนูสิบ่ถิ่มพ่อไปไสเด้อค่ะ อัน พ่อบิ๊กค่ะ อัน หนูมีเรื่องสำคัญสิบอกไหมค่ะ
อย่างลูก
อัน หนูฮักพ่อบิ๊กเด้อค่ะ
โหโย
แต่ว่าหนูมาตามหาความฝัน
เอานี่เดียบความฝันหนูอยู่นี่ลูกเห็นบ่
อันความฝันหนูคือ หนูอยากเป็นลำซิ่งไหมค่ะ หนูมักหมองเวทีหมอลำใหญ่ๆไหมค่ะ หนูขอเลือกตามความฝัน หนูลาเด้อค่ะพ่อ
กูว่าแล้วไง กูว่าแล้ว
น้ำตาล
เว้ยมาต้องมาต้องมาต้อง หนูจะไม่ทิ้งพ่อ หนูจะไม่ทิ้งพ่อโว้ยขี่กูนี่ พี่เขาไปแล้วนั่น หาใหม่เถอะ นักร้อง สวยๆ ขาวๆ หุ่นดีๆ ร้องเพลงเพราะๆ
สาวยโสธรใกล้หำพรยืนน้ำตาลายเคยเดินยังไงปีกลายงานบุญ
แน่นอนแหละพี่น้องครับผมประเด็นหลักที่นี่ประเทศเนี่ยนอนหลายผู้หลายคนก็บอกว่าย่างน้ำตาลก็ว่าแห้งเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นตามบทตามบาทเอาจังสิพี่น้องครับผมเริ่มต้นโพสต์แรกเลยจากแพรวพราวแสงทองออกมาบอกก่อนพี่น้องครับผม นี่แพรวพราวบอกว่าจังสิพี่น้องครับ1 ปีแล้วนะคอนเทนต์อื่นมีเยอะแยะที่จะทำหรือเรื่องคนอื่นไม่น่าสนใจจึงต้องวนเวียนอยู่กับนิทานเรื่องเดิมๆหรืออยากฟังเรื่องอื่นไหมจะได้เล่าบ้างเป็นกำลังใจให้นั้นลูกและก็ พิมพ์ลดานั่นเองนะครับเป็นการแท็กของแพรวพราวแท็กหาน้องเพลงพี่น้องครับตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของเล่ากับพ่อไม่ต้องสนใจแล้วก็มีอีโมจิเป็นรูปหมาแล้วก็สู้ๆนี่คือแพรวพราวแสงทองออกมาโพสต์ก่อนพี่น้องครับผมหลังจากเห็นคลิปนั้นหรือเปล่าอันนี้นุ่มจิระบ่แน่ใจนะครับต่อจากนั้นพี่น้องครับผมน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับก็แชร์ข้อความของแพรวพราวแสงทองที่มีการแท็กหาเจ้าของแล้วบอกว่าจังซี่ขอบคุณแม่แพรวนะคะหนูก็อยู่ของหนูดีๆไม่เคยไปพูดให้ใครแต่ก็ยังมีคนเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีทำให้เราดูแย่แต่หนูไม่ได้สนใจหรอกค่ะขอบคุณกำลังใจจากแม่นะคะรักแม่แพรวที่สุดขอบคุณกำลังใจจาก FC นะคะนี่คือฟังของแพรวพราวและกน้องเพลงพี่น้องครับผมยังบ่จบน้ำตาลออกมาโพสต์ต่อเลยพี่น้องครับผม ที่ฉันเห็นอยู่น่ะนะที่เห็นอยู่น่ะนะที่ฉันว่าฮุกขี่ฮุดาคุณนี่ ฉันเล่นตามบทค่ะ ฉันโตแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมีอะไรในใจเก็บไว้ตลอดบ่เคยโพสต์อย่าคิดว่าตัวเองโดนกระทำฝ่ายเดียวสิคะแล้วใครจะอยากทำให้มันเกิดดราม่าล่ะค่ะมันคือการแสดงค่ะเหมือนที่พวกคุณทำแล้วบอกว่าการแสดงไงค่ะพวกฉันก็ทำการแสดงค่ะน้ำตาลออกมาว่าพี่น้องครับยังบ่จบพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยแพ้วผ้าออกมาโพสต่อเลยบอกว่า ธาตุแท้เผยธาตุแท้ออกมากรีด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 มันออกมาดังๆค่ะ ไผสิไปอิจฉาหนูล่ะลูก นี่คือแพ้วผ้าเว้าพี่น้องครับผม น้ำตาลก็ยังบ่จบ น้ำตาลบอกว่า นี่ยังไม่ใช่ธาตุแท้เด็กค่ะ นี่ยังไม่ใช่ธาตุแท้ของหนูนะคะถ้าธาตุแท้ของหนูมันสิหนักกว่านี้ค่ะความจริงก็คือความจริงรับให้ได้นะคะวาซานพี่น้องครับผมบัตรที่นี่ ยังมีคลิปเป็นคลิปออกมาเป็นคลิปไว้รอพี่น้องครับ พยาบาลฟินแลนด์ ออกมาโพสต์ว่าจังสี่ น้ำตาล เห็นท่าแท้พยาบาลฟินแลนด์แล้ว พยาบาลฟินแลนด์โพสต์บอลบิ๊กโพสต์พี่น้องครับเอาลองมึงคลิปนี้พร้อมกันพี่น้องครับบ่ได้ยาวมากสั้นๆนะฮะ
นี่บอท่าแท้เจ้ามือนี่ขอยันคักแล้ววิแวนฟินแลนด์
อหย่าง
ท่าแท้น่ะนะ
นี่ติธาตุแท้ นี่ธาตุปลอมจ้าธาตุแท้อยู่นี่จ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
น้องน้ำตาลเห็นธาตุแท้พยาบาลฟินแลนด์แล้วประสักเพิ่นว่าไปพี่น้องครับผม และน้ำตาลอีกหนึ่งขอความพี่น้องครับ ฟังนี่ไม่มีนิทานนะคะมีแต่เรื่องจริงไม่ปรุงแต่งจ้าพอสอวาซานน้ำตาลว่าพี่น้องครับผมและแพรวพราวแสงทองพี่น้องครับผมออกมาบอกอีกเลย แพรวพราวบอกว่าแม่ save ความรู้สึกลูกเสมอโดยไม่ตอบโต้ใดๆระยะเวลา1 ปีที่แม่งโคตรจะอดทนใครจะมานั่งด่านั่งแซะกันเป็นปีๆขนาดนี้วะเฮ้ย กูก็คนค่ะถึงเวลาที่จะต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้างอุ้มท้องรองเพ่งหาเงินจนถึงวันคลอดกระเตงกระเตงลูกในท้องฟอนล่ำบ่เคยได้พักยันลูกคลอดยันลูกคลอดแล้วต้องอดทนกับจุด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 กับจุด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 อะไรที่มันพูดไม่ได้เพราะสงสารลูก ย่อมรับตาข้างเดียวกับการกระทำแบบกับการกระทำบางอย่างที่พูดไม่ได้ที่ต้องพูดบ้างเพราะมันถึงเวลาแล้วที่ต้องหาคำตอบให้ลูกให้และหาคำตอบให้ลูกได้แล้วเพราะลูกโตขึ้นทุกมื้อมันควรที่จะจบได้แล้ว ไม่ได้เหนื่อยนะแต่เบื่อและรำคาญแพ้วผ้าเอาลูกออกมาเว้าแล้วก็พูดถึงการเซฟลูก และพยาบาลฟินแลนด์ออกมาโพสต์ต่อพี่น้องครับ ฉันอ่อนแอแค่ไหน ฉันเสียใจแค่ไหนฉันไม่เคยเอาลูกมาโพสต์เพื่อเรียกร้องให้คนสงสาร เพราะฉันอยากยกลูกไว้บนหิ้งไม่เอามายุ่งและไม่เคยพูดให้ลูกเขาเสียไม่เคยพูดให้ลูกเขาเสียหายและฉันบ่เคยเอาลูกมาเรียกร้องความสงสารถ้าใครติดตามผมก็จะรู้เนาะนี่คือพยาบาลฟินแลนด์บอกพี่น้องครับ ยังบ่จบเรื่องลูกของพยาบาลฟินแลนด์ ถ้ารักลูกอย่าเอาลูกมายุ่งอย่าเอาลูกมาเป็นเกาะถ้าคนมีสมองเขาวิเคราะห์ มันเกี่ยวกับสันดานคุณค่ะล้วนๆอย่าให้ฉันเหลืออดมากกว่านี้หยุดวุ่นวายกับกูสักที่เถอะว่าสั้น ยังบ่จบอีกพี่น้องครับ เดี๋ยวก็เอาแม่มาซอยเดี๋ยวก็เอาลูกมาซอยมันไม่ช่วยเลยมันเป็นเพราะสันดานมึง 100% ให้กูเว้าบอ พยาบาลฟินแลนด์โพสต์แบบรัวๆต่อกัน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 เลยพี่น้องครับอีกหนึ่งโพสต์ทิ้งท้ายกันแล้วกันนะครับ ฉันไม่เคยเอาลูกมา โหน เพื่อให้คนสงสารแน่จริงลองดูเลยโพสต์ไหนฉันเอาลูกมาโหน นี่คือโพสต์สุดท้ายของพยาบาลฟินแลนด์พี่น้องครับ หนุ่มเจียละวอมาตั้งแต่โพสต์แรกจนฮอดโพสต์สุดท้ายของพยาบาลฟินแลนด์พี่น้องครับเป็นการไล่ไทม์ไลน์แบบ สิบอกว่านาทีต่อนาทีชั่วโมงต่อชั่วโมงก็ว่าได้พี่น้องครับผม ออกมาฟาดกันเดือดมากในโซเชียลหลายผู้หลายคนเห็นแล้วก็โอ้มันเกิดดราม่าคักดราม่าแน่เลยตอนนี้แม้แค่ประเด็นของน้องเพลงพิมรดา และยังบ่จบพี่น้องครับฟังพยาบาลฟินแลนด์ออกมาเว้าแบบยาวๆผ่านการไล่พี่น้องครับมีคนเข้าไปถามเพิ่นพร้อมละ มีคนเข้าไปคุยนำเพิ่นพร้อมละพี่น้องครับเอาลองเมืองคลิปนี้ไปพร้อมกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เราเป็นแม่ทำงานจนคลอดเลี้ยงลูกจนโตไม่เห็นบ่นให้ใครฟังเลยความสุขของเราหน้าที่ของเรา อย่าเรียนเพื่อนเลย เขาบอกซื้อซะพี่น้อง เขาบอกซื้อว่าผู้ใดเป็นอย่าง ผู้ใดเป็นอย่างข่อยคืออยู่มอแม่ข่อยอยู่ เรื่องลูกเรื่องเต่าไผ่จะเป็นอย่างกับเบาไปเลยบริซีเรียสเขามาสับมาซอข่อยพลันพอดีถ่ายรูปเรื่องคลิปเรื่องลูกกูคือว่าไปส่วนเรื่องลูกเรื่องเต่าอยู่คือเป็นทั่วทิพย์ทั่วแดนกูยังว่าอยู่โอ้ยน้องสัว คนเรามัน ถ้ามันมีความผิดมันจะห้น อยู่ในสมองเจ้าของ ต่อยเข้าไปไปเตะไปต้องไปต่อย มันจะรนมันจะร้อนมันจะรนมันจะรนจะร้อนตลอดเวลา นึกออกไหมว่ามันจะรนมันจะร้อนตลอดเวลา ซึ่งถ้าเมื่อคืนนี้ใครดูกลุ่มปิดจนจบหรือไม่จบก็ช่างดูก็จะเข้าใจว่ามันไม่ได้ไปกล่าวถึงครอบครัวของค่อย หรือครอบครัวของใคร มันหมายถึงว่า ค่ายเพลงก่อตั้ง1 ปี เกิดอะไรขึ้นบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง นั่นหมายถึงว่าชีวิตของคนคนหนึ่งที่เริ่มจาก1 ปี เริ่มตั้งแต่เดือนมกราปีเมื่อกี้นี้มา มันไม่ใช่เรื่องก่อนหน้านั้นถ้าเรื่องก่อนหน้านั้นน่ะจะมันกว่านี้อีกฉันไม่ได้บอกซื้อฉันเอาเรื่องราวจาก วันก่อตั้งค่ายที่ฉันมาเซาตึก เซาตึกเซาห้อง ไปเซารีสอร์ทไปเซาโรงละคร มันเกี่ยวกับผู้ใดสันดี
อืม
โอ้ยเนาะ ว่ามาแล้วกดศูนย์กูกินเนี่ยก็มา ผู้ใดเป็นอย่าง ผู้ใดโดนกระทำอีหยังกูก็งงอยู่ จะแม่นเนาะ จะแม่นอยากได้ซีนอยากได้หยังจะแม่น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  กระดังมาล่ะพี่น้องมันบอกมาบ่มีบารมีกับบ่เกิด คอยก็ลื่นคอยก็เป็นสิ้นคอยเอาล่ะ ถ้าอยากดูจนจบแนะนำซื้อบัตรเข้าไปดูนะครับบัตรราคา129 บาท ฉันงงว่าเมื่อคืนนี้มันก่อตั้งฉันเอิญบ่ายซีสู้ขวัญ เขาแสดงความยินดีเพื่อประเทศชาติศิลปินรับเชิญมีแต่ระดับใดมาก เขาก็ว่าได้เป็นอย่างกันเขาก็ยังมวนโห่แซวกันออกรถออกอย่างกัน ไล่มาตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของค่าย ค่ายก่อตั้งยังไง เช่าปัญหาอะไรลูกน้องตีกันในค่ายนั่นนี่นู่นนี่นั่น มันเกี่ยวกับใคร มันเกี่ยวกับใคร อันนี้ขอถามก่อนถามเรียก แล้ว มันเกี่ยวกับเอาซื้อ ขันดราม่าถึงลูกข่อยเนาะบอกตรงๆเนาะ มันเกี่ยวอย่างกับลูกข่อย สดี ลูกข่อยขึ้นข่อยคือเอาไปถึงหิ่งพูน่ะ แต่เขามาอะไรแต่เขามาสับซอกข่อยบ้าน ผู้ใหญ่บ้านลูกเจ้ามีคนถ่ายคลิปนั่นสิวะแล้วแต่สิถ่ายไปข่อยขานเบาเร็วข่อยก็ยังเบาๆแม่นบ่เอา เขาดราม่าเรื่องหยัง เขาดราม่าเรื่องอะไร เรื่อง ลูกผู้ใหญ่ฟินแลนด์น้องตะมีคนนั้นคนนี้ถ่าย โตเกียวนั่นแหละให้เขาถ่ายไปเถอะ แล้วแต่เขาจะมีจิตสำนึกคอยกันจบ บริบาสิเป็นนั่นนี่นู่น คอยกับผ่านไปเลยพี่น้อง ก็เลยผ่านไปนะแต่ว่า เคยเล่าว่าคอยไปว่าเรื่องลูกคอยตะเหิงวะ คอยลูกคอยนี่คอยย่อถึงหิ่งพุ่น งงมากอันนี้คืองงมากนะ แต่พูดถึงว่าแหละก็บางคนบางทีมันก็อยากได้ซีนบ้าง คนเขาไม่อยากได้ซีนแต่อยากได้อย่างเนาะเอากูก็ลิ้นไปทั่วบันนี้ก็ลิ้นไปไว้ไม่ได้ห้ามบันนี้ โอ้ ห้ามทำไมคือบ่ห้ามเนี่ยนี่ห้ามกูเท่นี่ เบิร์ดคนนึงหลบไปทั่วได้บันนี้บอกแล้วนะเบิร์ดเข้าไปคนนึงหนีว่าไม่คำรับนะ ไม่ใช่คนหามเลยวะ งงดราม่าเพื่อจะขายกลุ่มปิด
เอา นั่นแหละพี่น้องครับผมคอยกะ ให้มุจอได้เมืองกันนะครับหลังจากนั้นพี่น้องครับผมกะตั้งไฟตั้งแยกย้ายกันโพสต์งานเนาะลงงอกลงงานจากของนะฮะฟังพยาบาลฟินแลนด์ฟังใครโตเกียวมิวสิกกับโพสต์งานว่ามีงานบางนั้นบางนี่พร้อมกับเซอร์ไพรส์เป็น รถคันใหญ่ว่าจังสันนะครับฟังแพรวพราวแสงทองกะออกไปโพสต์งานโพสต์งอกโพสต์งานว่ากันไปพี่น้องครับผมกะแยกย้ายกันทำงานนะฮะเช็คเช่นเดียวกันพี่น้องครับผมเรื่องราวที่หนุ่มจิระสรุปให้ฟังสรุปให้เมืองนี่ก็คือเป็นอีก หนึ่งมุมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคอยบ่ได้เข้าข้างฝ่ายใดเลย เป็นกลางในทุกๆฝ่ายให้มุเจ้าได้เมืองเอาพิจารณาเอารู้สึกแบบใดคิดเห็นแบบใดแสดงความเห็นเขามาเม่นเขามากันแล้วกันพี่น้องครับผมทั้งหมดทั้งมวลกับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องจิระเล่นแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นการอัปเดตข่าวสารพี่น้องครับผมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในห่วงเวลามือสองมือนี้หลายผู้หลายคนคงได้ตามกันหนุ่มจิระเล่าให้ฟังแบบละเอียดและทุกมุมไม่เข้าข้างใครจริงๆพี่น้องครับผมนี่คือทั้งหมดของรายการจักรวาลลูกทุ่งกับหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ